วันนี้เราก็จะมาป้องกันเชื้อราใบจุดใบด่างกับกล้วยไม้ของเรานะคะ แล้วก็ไล่มดด้วยค่ะ เราก็จะใช้ปูนแดงนะคะ เป็นปูนกินหมากนี่เอง เราก็เอาปูนละลายในน้ำก่อนนะคะ น้ำหนึ่งลิตรค่ะ เราก็จะใช้ปูนแดงนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะหรือครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ พักไว้นะคะ หนึ่งคืนค่ะ อัตราการใช้นะคะ เราก็จะใช้น้ำใสๆนะคะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำหนึ่งส่วนนะคะ น้ำปูนแดงของเราหนึ่งส่วนค่ะ กล้วยไม้นะคะที่เราปลูกเอาไว้ในค่ะ เป็นเชื้อรานะคะ แล้วก็ใบจุดใบด่าง มดก็เยอะด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมดดำนะคะ หรือเพลี้ยเนี่ยค่ะ ชอบมาเกาะเนาะ เราก็จะฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นอาทิตย์ละสองครั้งหรือสามครั้งก็ได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ